สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับวันนี้เจอครูแอมนะครับ วันนี้นะครับครูแอมจะมาอธิบายนะครับใบงานชุดที่สิบสี่นะครับ เรื่องของชนิดของคำนะครับเราป .สาม เนี่ยเราเรียนอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับก็คือคำนามคำสรรพนามและคำกริยานะครับอ่ะใบงานที่หนึ่งนะครับ ใบงานที่หนึ่ง ใบงานนี้นะครับนักเรียนดูคำชี้แจงนะครับ ให้นักคำสั่งนะครับให้นักเรียนเลือกระบายสีคำที่เป็นคำนามคำที่เป็นคำนามนะครับ คำที่เป็นคำนามมีคำอะไรบ้างนะครับถ้าเราเรียนอ่านในศึกษาในใบความรู้หรือว่าคลิปวิดีโอที่ผมส่งไปครับนักเรียนสามารถทำได้แน่นอนนะครับอ่ะ มาดูเลยครับคำนามคำว่าอะไรบ้างอ่ะคำว่าเสื้อยืดนะครับตรงนี้ก็ระบายสีเรือนะครับเรือลำนี้ลงไปให้สวยงาม นะครับระบายสีเรือนะครับระบายสีเรือให้สวยงามเลย ระบายสีเรือนะครับอันนี้คุณแอนจะระบายคร่าวๆนะครับ ระบายสีเรือ มีคลื่นน้ำนิดนึงนะครับ ใบพัดใบ ระบายเรือใบนะครับ อ่า โอเคนะครับ เรือใบ ถูกแล้วนะครับเรือใบ เรือใบสวยแล้วนะครับคำว่าเสื้อยืดนะครับนะลูกคำว่าเสื้อยืดก็จะเป็นคำ นามนะครับเป็นคำนามคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะครับสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตก็ตามนะครับ อ่าอันนี้คือ ใบงานที่หนึ่งนะครับอ่าต่อไปนะครับ ไปดูใบงานที่สองนะครับ ใบงานที่สองเช่นเดียวกันครับคำสรรพนามนะครับคำสรรพนาม อ่าคำสรรพนาม เช่นเดียวกันนะครับให้เลือกระบายสีนะครับคำสรรพนามตอนนี้มันก็มีคำมาให้นะครับให้ก็ระบายสีเลยคำสรรพนามคือคำที่ใช้ เรียกแทนชื่อสิ่งเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะครับอ่าเช่นว่ากระผมนะครับ เรียกเราเรียกแทนชื่อตัวเองนะครับเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับเราก็พูดเวลาพูดเวลาเขียนแล้วใช้คำว่ากระผมนะครับแทนชื่อตัวเองไปนะก็ระบายสีคำว่ากระผมคำว่าหนังสือใช่ไหมครับไม่ใช่อันนี้เราก็ไม่ต้องระบายครับไม่ต้องระบายอ่ะนะครับดิฉันอ่าแทนชื่อตัวเองเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับเพราะดิฉันระบายสีลงไปนะครับแอปเปิลเขียวแดงสวยงามนะครับอันนี้ครูแอมระบายคร่าวๆนะครับให้เรียนดูอ่า เสร็จสิ้นนะครับต่อไปใบงานต่อไปเช่นเดียวกันครับคำกริยานะครับ คำกริยาคือคำที่บอกลักษณะอาการกริยาต่างๆนะครับการกระทำต่างๆนะครับอ่าเช่นคำว่าลุงนิดใช่ไหมไม่ใช่อยู่ในคำนามบ้านใช่ไหมไม่ใช่อ่าทาสีอ่าใช่นะครับก็คืออากับกริยาการกระทำต่างๆนะครับอ่าทาสีก็ระบายบอลลูนนะครับระบายตัวบอลลูนให้สวยงาม อ่าระบายบอลลูนนะครับเวลาเรียนระบายนะครับอย่าระบายพยายามอย่าทับตัวอักษรนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเนาะ อ่าครับอ่านี่คือแม่ระบายคร่าวๆนะครับ อืมอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ไปใบงานต่อไปเลยนะครับใบงานนี้นะครับเป็นใบงานเสริมนะครับเสริมทักษะนักเรียนนะครับ ใบงานนี้คือเป็นใบงานคัดลายมือนะครับให้นักเรียนเนี่ยคัดลายมือตามเส้นประนี้เลยนะครับ เขียนด้วยปากกาดำเนาะตามเส้นประนี้ก่อนนะครับ เขียนตามเส้นประ จากนั้นเมื่อนักเรียนเขียนตามเส้นประเสร็จแล้วใช่ไหมครับนักเรียนก็มาคัดลายมือ โดยเขียนเลยครับ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับ คัดลายมือเลยนะครับสวยๆเขียนนะครับตั้งสติก่อนเขียนเพื่อจะไม่ผิดนะครับ อ่า เด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะครับอ่าเสร็จแล้วจากนั้น จากนั้นทำอะไรครับ จากนั้นนักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงบทกลอนนี่แหละนะครับแล้วส่งมาให้ครูแอมนะครับทางไลน์ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับใบงานกิจกรรมชุดที่สี่นะครับถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนะครับก็สามารถสอบถามครูแอมได้จากไลน์ส่วนตัวครูแอมนะครับหรือไม่ก็โทรมาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไลน์จะง่ายกว่าเนาะอ่าแล้วก็การทำใบงานทุกใบงานนะครับต้องใช้ต้องเขียนด้วยเขียนด้วยลายมือที่สวยงามแล้วระบายสีให้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ